คุณเคยไหมคะ ที่คนรอบข้างมองว่าคุณเป็นคนแปลกๆ หรือคุณไม่เหมือนใคร อาจจะเพราะคุณชอบทำอะไรคนเดียว หรือคุณมีวิธีคิดที่ไม่เหมือนคนอื่น ถ้าเคยแล้วก็ อย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองผิดปกตินะคะ เพราะว่าจริงๆแล้ว สิ่งที่คุณคิดว่าแปลกเหล่านี้ อาจจะเป็นสัญญาณของความฉลาดที่ซ่อนอยู่ก็ได้ค่ะ วันนี้ครูเก๋จะพาคุณไปสำรวจ 12 นิสัยแปลกๆของคนฉลาด ที่คุณก็อาจจะมีแต่ไม่รู้ตัว และคุณเองก็จะได้ภาคภูมิใจในตัวเองนะคะ ว่าคุณเองก็เป็นคนฉลาดได้ในแบบของตัวคุณ เพราะว่าความฉลาดในโลกใบนี้มันมีหลากหลายรูปแบบ แน่นอนว่ารูปแบบแรกที่คนส่วนใหญ่มักจะคิด นั่นก็คือความฉลาดด้าน IQ หรือว่าความสามารถทางวิชาการ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ความฉลาดมีหลากหลายรูปแบบมากกว่านั้น และคนฉลาดที่เราจะพูดถึงในวันนี้ คือคนที่มีความสามารถในการคิด วิเคราะห์ แก้ปัญหา ปรับตัว และก็เข้าใจในโลกใบนี้ได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ ซึ่งอาจจะไม่ตรงกับภาพจำของคนฉลาดที่เราคุ้นเคย 12 นิสัยแปลกๆ ที่ซ่อนความฉลาดเอาไว้มีอะไรบ้าง มาดูไปทีละข้อกันนะคะ ข้อที่ 1 ชอบอยู่คนเดียว คนฉลาดมักจะใช้เวลาอยู่คนเดียว เพื่อครุ่นคิด ไตร่ตรอง และสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ พวกเขาไม่ได้เหงานะคะ แต่เขาต้องการพื้นที่ส่วนตัวเพื่อเติมพลัง และก็เชื่อมต่อกับโลกภายในของตัวเอง ทำไมคนแบบนี้ถึงดูฉลาด นั่นก็เพราะว่าการอยู่คนเดียวจะทำให้พวกเขามีสมาธิจดจ่อมากขึ้น มีเวลาได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น และการอยู่กับตัวเองทำให้เขาเข้าใจตัวเองมากขึ้น คุณจะรู้สึกสบายใจที่สุดเมื่อคุณได้อยู่กับตัวเอง มันเลยทำให้คุณได้เกิดไอเดียตอนที่คุณอยู่คนเดียว คุณต้องการเวลาส่วนตัวเพื่อที่จะเติมพลังและสร้างสรรค์สิ่งต่างๆค่ะ ข้อที่ 2 คนที่คิดเยอะ คิดลึก แต่ไม่ได้หมายความว่าเขากังวลนะคะ เขาเป็นคนมีพลังแห่งการคิดวิเคราะห์อย่างละเอียดต่างหากล่ะ คนฉลาดเขามักจะคิดวิเคราะห์สิ่งต่างๆอย่างละเอียด พวกเขาไม่ได้กังวล แต่เขาต้องการเข้าใจในทุกแง่มุมของปัญหา เพื่อจะหาทางออกที่ดีที่สุด การคิดเยอะจะช่วยให้พวกเขามองเห็นภาพรวม มองเห็นความเชื่อมโยง และแก้ปัญหาได้อย่างสร้างสรรค์ค่ะ ข้อที่ 3 ถามเยอะ สงสัยเยอะ แต่ไม่ได้หมายความว่าพวกเขากวนนะคะ คนฉลาดมักจะถามเยอะ แล้วก็มีข้อสงสัยอย่างไม่มีที่สิ้นสุด พวกเขาไม่ได้กวน แต่เขาต้องการจะรู้จริงๆ เขาต้องการเรียนรู้และเข้าใจโลกให้มากขึ้น การถามเยอะจะช่วยให้พวกเขาได้ข้อมูลใหม่ๆ ได้มุมมองที่แตกต่าง และเปิดโลกทัศน์ให้กว้างขึ้น ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนชอบถามหาเหตุผลในสิ่งต่างๆ คุณเองก็มีแนวโน้มที่จะฉลาดค่ะ ข้อที่ 4 มีโลกส่วนตัวสูง แต่ไม่ได้เข้าถึงยาก คนฉลาดมักจะมีโลกส่วนตัวที่ซับซ้อนและน่าสนใจ พวกเขาไม่ได้เข้าถึงยาก แต่เขาต้องการปกป้องพื้นที่ส่วนตัว เพื่อใช้ความคิด เพื่อสร้างสรรค์ เพื่อเติมพลัง การที่พวกเขาฉลาดเพราะการอยู่ในโลกส่วนตัว ทำให้พวกเขาได้มีโอกาสจินตนาการ และสร้างมุมมองในแบบของตัวเองที่ไม่เหมือนใคร คุณเองก็อาจจะมีแบบนี้ เช่นมีงานอดิเรกที่คุณทำแล้วคุณมีความสุข คุณมีจินตนาการที่โลดแล่น คุณชอบใช้เวลาอยู่กับความคิดของตัวเองอย่างนี้เป็นต้นค่ะ ข้อ 5 ชอบสังเกต แต่ไม่ได้สอดรู้สอดเห็นนะคะ คนฉลาดมักจะชอบสังเกตสิ่งต่างๆรอบตัวอย่างละเอียด พวกเขาไม่ได้สอดรู้สอดเห็น แต่เขาต้องการเข้าใจพฤติกรรมของมนุษย์ และเข้าใจความเป็นไปได้ของโลก การสังเกตจะช่วยให้พวกเขาอ่านคนได้อย่างแม่นยำ เข้าใจสถานการณ์ได้ลึกซึ้ง และตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาด ถ้าคุณเป็นคนเข้าใจและสังเกตรายละเอียดเล็กน้อยเหล่านี้ได้ คุณก็เป็นคนฉลาดได้เช่นเดียวกัน ข้อที่ 6 มีความสนใจที่หลากหลาย แต่ก็ไม่ได้โลเล คนฉลาดมักจะมีความสนใจหลายด้าน พวกเขาไม่ได้โลเล แต่เขาต้องการเรียนรู้ ต้องการเชื่อมโยงความรู้หลายๆแขนง เพื่อที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ การที่เขามีความสนใจหลากหลาย จะช่วยให้พวกเขามีความคิดสร้างสรรค์ มีมุมมองที่กว้างขวางขึ้น และก็แก้ปัญหาได้อย่างรอบคอบ ข้อที่ 7 ลืมอะไรง่ายๆ แต่ก็ไม่ได้สะเพร่า คนฉลาดมักจะขี้ลืมค่ะ เขามักจะลืมอะไรง่ายๆ โดยเฉพาะเรื่องที่ไม่สำคัญ พวกเขาไม่ได้สะเพร่านะคะ แต่สมองของพวกเขาจัดลำดับความสำคัญของข้อมูล โดยให้ความสำคัญกับสิ่งที่สำคัญจริงๆเท่านั้น การลืมอะไรง่ายๆ ช่วยให้สมองของพวกเขาไม่รก และก็ยังสามารถโฟกัสกับสิ่งสำคัญที่เขาต้องการได้อย่างเต็มที่ ข้อที่ 8 คนฉลาดมักจะพูดน้อย แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่มีอะไรจะพูด เหตุผลที่เขาพูดน้อย เพราะเขาอยากให้คำพูดของเขาทรงพลัง สิ่งที่เขาพูดออกมาต้องมีประโยชน์และมีความหมาย พวกเขาไม่ได้หมายความว่าไม่มีอะไรจะพูด แต่เขาเลือกที่จะพูดในสิ่งที่สำคัญและมีคุณค่าเท่านั้นค่ะ การพูดน้อยช่วยให้พวกเขาประหยัดพลังงาน ใช้คำพูดได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสร้างความน่าเชื่อถือได้ ข้อที่ 9 คนฉลาดจะมีอารมณ์ขัน แต่ก็ไม่ได้ตลกตลอดเวลา คนฉลาดมักจะมีอารมณ์ขันเป็นเอกลักษณ์ พวกเขาไม่ได้ตลกตลอด แต่สามารถเห็นความตลกในได้ทุกสถานการณ์ และเขาก็ใช้มันเป็นพลังงานในการผ่อนคลายค่ะ การแสดงอารมณ์ขันจะแสดงถึงความฉลาดทางอารมณ์ เกิดความคิดสร้างสรรค์และความสามารถในการมองโลกที่แตกต่างออกไป ข้อ 10 คนฉลาดไม่แคร์สายตาคนอื่น แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาต่อต้านสังคม คนฉลาดเขามักจะไม่แคร์ โดยเฉพาะคนที่ไม่ได้ทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้น เขากล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง พวกเขาไม่ได้ต่อต้านสังคม แต่เขาให้ความสำคัญกับความคิดและความเชื่อของตัวเขาเองมากกว่า การเป็นตัวของตัวเองจะช่วยให้เขาเป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์ มีความมั่นใจ และกล้าที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้อง ข้อ 11 ชอบตั้งคำถามกับความจริง คนฉลาดมักจะตั้งคำถาม และพวกเขาไม่ได้กบฏ แต่เขาต้องการจะเข้าใจมันอย่างลึกซึ้ง เพราะเขาไม่เป็นคนเชื่ออะไรง่ายๆ เขาก็เลยอยากตั้งคำถาม เพื่อจะได้วิพากษ์วิจารณ์ เพื่อจะช่วยให้เขาแยกแยะข้อมูล เพื่อจะช่วยให้เขาเลือกว่าอะไรเป็นสิ่งที่เป็นข้อเท็จจริง อะไรเป็นข้อมูลที่เป็นเพียงความคิดเห็น และอะไรเป็นสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ที่ต้องตัดทิ้ง ดังนั้นเขาเลยต้องถามเพื่อให้รู้ในเรื่องนี้ละเอียด และข้อ 12 คนฉลาดเป็นคนมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ คนฉลาดมักจะมีความชัดเจนในชีวิตค่ะ พวกเขาไม่ได้ทะเยอทะยานขนาดนั้น แต่เขาต้องการสร้างคุณค่าให้กับโลก เขาต้องการทิ้งร่องรอยแห่งความสำเร็จเอาไว้เบื้องหลัง การมีเป้าหมายช่วยให้พวกเขามีแรงบันดาลใจ มีทิศทาง และสามารถเอาชนะอุปสรรคได้อย่างไม่ย่อท้อ คุณเองก็เป็นคนฉลาดในแบบของคุณ ถ้าคุณมีนิสัยแปลกๆที่ครูเก๋ได้ว่าไปแล้ว อย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองผิดปกตินะคะ เพราะจริงๆแล้วคุณอาจจะเป็นคนฉลาดในแบบของคุณอยู่ก็ได้ คนฉลาดไม่ได้มีแค่แป๊บเดียว คนฉลาดไม่ได้มีแค่แบบเดียว และคุณเองก็อาจจะมีความสามารถที่ซ่อนอยู่ ซึ่งรอให้คุณค้นพบและก็ใช้ประโยชน์จากมัน จงภูมิใจในความเป็นตัวเอง จงเชื่อมั่นในพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ จงใช้ชีวิตในแบบที่คุณเป็น เพราะนั่นคือความฉลาดที่แท้จริงค่ะ และถ้าคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องครูเก๋สเตชันไว้ เพราะครูเก๋ลงคลิปแนวพัฒนาตนเอง เพื่อจะเปลี่ยนคุณให้เป็นคนใหม่ในเวอร์ชันที่ดีที่สุดไปพร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ